สำบายดีพี่น้องสำบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ยหว่านก้าก่อนพี่น้อง หว่านก้าหว่านก้าเดี๋ยวไถนาก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อ บักคอนบักเคิลมึงลงไปหยังขึ้นมาแม่ เคิลพี่น้องเอ้ยขี้ดื้อขนาดลงไปเล่นขี้ต้มเซยบักอันนี้ บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องเดี๋ยวไถนาก่อน ค่ำพอดีพี่น้องตะเวนสิตกละ หากระคาดแล้วสองตาพี่น้อง
วันนี้เบิดเนาะ
ก่อนเบิดโลสองตา เขาสอบหนึ่ง จุ่มและ
โอ้ยแก่แล้วเด้
ใส่มาเพิ่งดู
ตากตั้งหลายมือเนาะ มันจะงอกไปแล้ว
กระปูพี่น้อง แต่งอจนได้ตากมัน
โอ้ยตากหลายมือเลยนี่
ก็เคยมันกระเฉืองออกทีตากแล้วมาจุ่มใหม่
เป็นยังคือจะบอกนะงอกมันขาวขึ้นแล้ว
เท่าเดียวนี่นะ
มันคืนนะนี่เด้แช่อีกอยู่นี่
อืม
มันจะเป่งออก ตัวออกก็ออกตัวบออกก็บออก จะไปซ่องคืน จะได้มาตากนี่มันงอกยาวโพด
สองตาไปหน่อย
พอได้ดำก่อนทางใหญ่แล้ว สอบหนึ่งคือข้อบ่ ตัวเก่ายังข้อ มือใหม่ถึงต้องอีกอีกมันกินมันต้องอีก บริษัทเห็ดที่เสียตกยำไปโดดเลยเนาะ
หอนหอนหอนพี่น้องให้ก็ขึ้นมาแต่ท้ายแต่ขาด เบิ่งทางหลัง
แม่แล้วหนัก
เบิ่งฝ่าทางหลังพี่น้อง อือหือ คือฝนที่มาอยู่แมลงก็ได้เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งฝ่านะ น้ำน้องก็เต็มนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ดอกเนาะน้ำ น้องใหญ่ก็มี เขาเป็นมันมาแดดกัน ดูดใช่บ่ให้มันตายนะบัดนี้
เสียงเขียดจีน่า
เอาคันมือมันจะเสือเนาะเป็นดินแต่คือ
เสียงเขียดจีน่าห้องเอ็ดอดเอ็ดอดเอ็ดอดพี่น้อง
คนมา ป้าหันได้ไงจะขึ้นหา
ขึ้น ขึ้นขึ้น ยังเฮิงเติบพี่น้องเพื่อจะให้ดินมันนั่น ดินมันแข็งโตจังสิได้หว่านพี่น้องมันจังหากบ่เลิก ตามเพิ่นเว้ามันจังลกง่ายเวลาเขาลกนะพี่น้อง เป็นเขตจนาห้องไอ้แดดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเขตจนาพี่น้อง <laughs> น้องไม่ใส่ เนี่ยพี่น้อง ตัวน้อยๆนะมาห้องดังแท้ ฮะ ถ้าเบิ่งทำแม่หวานบ่เลยพี่น้องกัน มันสิบ่ค่ำก่อน นี่มันแรงพี่น้อง ได้ปลานิลมาปล่อย นี่พี่น้อง ได้ปลานิลน้อยปลานิลที่มันออกแม่ออกมันออกที่มันแผ่หลายๆเด้พี่น้อง สิเอาลงหนองเฮา มันจังสิหลาย <coughs> นี่พี่น้องลงไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกแม่ออกออกแม่แพ้ลูกมันก็หลายพี่น้องเอ้ยปลานิลอันนี้ เสียงแมงตูดใหญ่แมงอ่วงใหญ่ มีจักจั่นใหญ่มันห้องพี่น้อง เขาไม่ปลูกต้นกล้วยนะ อยู่นั่นก็สี่ต้นปลูก อยู่ข้างน้องนำ เสียงเกจนาห้องพี่น้องทำแมวว่าท่านหวานเขาซ้ำ ขึ้น ขึ้น จมดื้อจมมึนพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ โอ้ แต่ฝนคือฝนสิมาแท้ คอกไก่ โมเดิร์น เฮ็ดเองวาดนี่พี่น้อง บ่ได้ให้ไก่นอน นี่แหละให้ไก่นอนไก่ผูไก่แม่พอได้นอน ทำไมวันก้ายำคำพี่น้องเอ้ย จักป่วยมันก็สิเอาเหาะได้เจ้าไปหว่าน สิทธิ์แห้งแล้วนะมันสิกองกันเอาเหาะเด้อ
ไม่จับแห้งแน่นี่ได้เหรอ ได้
ข้าวเปียกแล้วนั่นแหละ มันก่อนกัน
มันหอกว่า มันจะเห็นไง มันก็แตกสิดอก งอกมันก็เป็นชั้นยาว หากระแตก
จนมืดพี่น้องเพิ่นจะได้หว่านเพราะว่า มันค่ำมันนั่นเอาแรงโพดนะพี่น้องเพื่ออยากให้ดินมันเกาะเด้ อยากให้ดินมันนั่นแข็งๆแน่เพื่อข้าวสิบ่ได้จมอย่ามันเน่านะพี่น้อง ข้าวที่เฮาแช่เรียบร้อยแล้ว เทิงฟ้ามึงดูนะ ฝนสิมาเลย
มาอยู่นี่ก็ได้แล้ว พวกพี่สิบ่มาบ่จัก
สิตกยาวเลยเด้อ อย่าลืมว่าแถวของมันได้แถวของมันบ่ได้ออกนะฮะ นี่แถวนี้เขาบ่ได้หว่านของมันซะ
ได้แม่กะลำอยู่
ลามเอาเด้อ เอาเต็มที่ที่ๆแล้ว บ่เคยหว่านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง วิถีชีวิตบ้านนาวิถีชีวิตชาวนาพี่น้องฮอดยามไร่ยามนาก็ต้องได้ ลุยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว